อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ่าวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาพบกันเช่นเคยนะคะพี่ๆกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะหนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทค่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นนะคะพี่พบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่จ๋า เหรียญชินราชนะคะพี่หลังอกเราเนื้อตะกั่วสภาพใช้ค่ะพี่ ชินราชหลังอกเราเนื้อตะกั่วหมายเลขที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะ อ่ะหมายเลขที่สองนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอยการจานเก่าๆค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่สามร้อยบาทหมายเลขที่สองค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระผงนะคะพี่จ๋าพระเนื้อผงพิมพ์สมาธิค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยแบบนี้สามร้อยบาทค่ะถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าพี่ๆแจ้งแจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการค่ะอ่ะพระเนื้อผงพิมพ์สมาธิหมายเลขที่สาม สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรหูเชื่อมค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อมงคลมงคลบพิตรนะคะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยพี่ เอฟ ซี นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่สี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อจอยวัดโนนไทยรุ่นแรกนะคะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อจอยมีร่องรอยการต่อโค้ดนะคะพี่จ๋า พ่อจอยวัดโนนไทยนะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาท สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ค่ะเก่าสวยนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลขที่ห้าค่ะหมายเลขที่หกนะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ค่ะพี่จ๋า ติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่เนื้อหาเก่าสวยมาแบบนี้ค่ะพี่หมายเลขเจ็ดนะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่แปดค่ะแปดเป็นเอ่อเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ จอบพ่อปไหลมาพร้อมกันเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าสวยอยู่ในเลี่ยมรับไปพร้อมใช้นะคะพี่ เหรียญจอบหลวงพ่อปไหลค่ะ หมายเลขที่แปดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทนะคะพี่ๆถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่เก้าค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมสามร้อยบาทค่ะพี่ เหรียญกลมใหญ่นะคะพี่จ๋าเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ทิมค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดศาลานะคะพี่จ๋าเหรียญบาทน้ำมนต์ปู่ทิมสามร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะสิบนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะพี่ สมเด็จหลวงพ่อกวยพิมพ์พระประธานนะคะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ อ่ะหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จองค์ใหญ่ค่ะพี่ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ อ่ะหมายเลขที่สิบเอ็ดค่ะพี่เป็นพระปิตากะลาแกะค่ะ พร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่พระปิตากะลาแกะค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า เหมือนมีร่องรอยการลงรักด้วยนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า สิบสองเป็นนางพญาค่ะพี่นี่ค่ะพระนางพญานะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยค่ะ นางพญาหมายเลขสิบสองนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามเป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่จ๋า เต่าปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เต่าหลวงปู่หลิวนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่พี่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ เต่าปู่หลิวนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยสองสี่ห้าเก้าค่ะพี่พ่อแก้วหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าเก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยค่ะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า เก่าสวยไปเลยนะคะพี่ถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้ค่ะอ่ะหมายเลขสิบห้านะคะพี่เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์พระพุทธค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะคะพี่จ๋าไม่มีบวกเพิ่มค่ะสิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดรูปไข่หลังพระอาจารย์ทิมค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมหมายเลขสิบหกค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบหก สามร้อยบาทค่ะ อ่ะสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า เอ่อหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะคะพี่เป็นเหรียญกลมกระไหลทองนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดด้านหลังนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญกระไหลทองค่ะหมายเลขที่สิบเจ็ดแบ่งปันอยู่ที่ สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สิบแปดเป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ พระหูยานเนื้อชินค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบแปดนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ สิบเก้านะคะพี่พี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่จ๋าสองสี่หกเก้าค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นสองสี่หกเก้านะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ๆพ่อกลั่นขอเบ็ดค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าองค์เล็กๆค่ะพี่ เป็นพิมพ์เอ่อแบบนี้นะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการปิดทองนะคะพี่ พระปิดตาหลังยันค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นปิดตาหลังแบบลงรักเก่าๆรักลอกล่อนนะคะพี่อ่ะมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่จ๋า ปิดตาหลังแบบนะคะพี่มีร่องรอยการลอกล่อนของรักเก่าๆเลยค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจนะคะพี่พี่แจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะยี่สิบสองเป็นปิดตาหลังแบบเช่นกันนะคะพี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะคะพี่จ๋า อ่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่แจ้งปิดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ หมายเลขสิบสองนะคะเอ้ยยี่ยี่สิบสองค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระปิดตาหลังแบบสามร้อยบาทนะคะพี่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่พี่ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อทาสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋าเป็นพระเปิมนะคะพี่พระเปิมเก่าสวยค่ะ พระเปิมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่พี่ นี่ค่ะ พระเปิมนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยนะคะพี่ หลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรมปีสองสี่หกสี่นะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่เป็นเหรียญปีสองสี่หกสี่พศลึกค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะยี่สิบหกค่ะพี่เป็นประหลัดขิกนะคะพี่ขาประหลัดขิกงาแกะนะคะพี่เป็นงานะคะพี่จ๋าสูงนี่ประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆนะคะพี่ประมาณนิ้วครึ่งนะคะพี่ๆที่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่เดี๋ยวไปบ้านวัดขนาดเพิ่มเติมให้ค่ะพี่นี่เป็นประหลัดขิกนะคะพี่จ๋าทำจากงาสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ แบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะยี่สิบแปดเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่จ๋าเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ ด้านหลังเขียนว่าเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่ามีอักขระลายยันต์ค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่ พระพุทโธน้อยนะคะพี่จ๋าคุณแม่บุญเรือนค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ยันหลังชัดสวยประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะสามสิบเป็นเสือหลวงพ่อวงค่ะ เสือหลวงพ่อวงนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ อักขระลายยันชัดรอบด้านแบบนี้เลยค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเสือพ่อวงหมายเลขสามสิบค่ะสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโรงนะคะพี่จ๋าสองพัน เอ่อ สี่ร้อยสี่สิบค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโรงนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะสามสิบสองนะคะพี่จ๋าสามสิบสองเป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่ สมเด็จเก่าวัดเกตมีร่องรอยการปิดทองค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ สามสิบสอง ค่ะแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาค่ะอ่ะสามสิบสามเป็นสมเด็จเก่าเกตทะลุซุ้มค่ะพี่ เนื้อหายังเก่านะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าเกตทะลุซุ้มค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เกตทะลุซุ้มหมายเลขสามสิบสามค่ะ สามสิบสี่เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่ เนื้อสีดำนะคะพี่จ๋าแหวกม่านพ่อกวยนะคะพี่ ด้านหลังเป็นอักขระลายยันแบบนี้ค่ะ สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ ยันหลังชัดสวยนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่สามสิบสี่ค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะสามสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นพระสันพิมพ์ยืนนะคะพี่หลวงพ่อกวยค่ะ พระสันพิมพ์ยืนหลวงพ่อกวยนะคะ สามร้อยบาทนะคะพี่ๆถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ พระสันพิมพ์ยืนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเก่ามากนะคะพี่เป็นเนื้อดินเก่าๆค่ะ หมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะสามสิบหกเป็นพระเนื้อผงพระกุนะคะพี่จ๋าพระกุเนื้อผงหลวงพ่อหมอนะคะพี่มาแบบนี้ค่ะเก่าๆเลยค่ะพี่จ๋า พระกุเนื้อผงนะคะพี่ หลวงพ่อหมอค่ะพี่จ๋าองค์ใหญ่นะคะพี่นะสูงสูงองค์ใหญ่อยู่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าตรงนี้มีเหมือนมีร่องรอยการบิ่นการถลอกนะคะพี่ นี่เป็นเอ่อพระกุนะคะพี่จ๋าเนื้อผงหลวงพ่อหมอค่ะพี่หมายเลขสามสิบหกแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่แบ่งปันยามเย็นพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋าอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจนะคะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ้าววันนี้ก็ ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า